ตอนที่ สิบสาม ระยะห่างที่หายไป หลังจากเหตุการณ์ปะทะในหมู่บ้านร้างคารุณพานายเอกมายังกระท่อมหลังเล็กในป่าลึก ที่หลบภัยที่มีเพียงไม่กี่คนรู้จัก แสงจากกองไฟกลางห้องส่องไล้เงาร่างของชายสองคนร่างนายเอกซบอยู่ข้างเตียงดวงตาฉายแววเหนื่อยล้าแต่ยังคงฝืนลืมตา อย่าฝืน คารุณพูดเบาๆขณะเช็ดเหงื่อให้เขาด้วยผ้าชุบน้ำ พลังเจ้าหนักเกินไปสำหรับร่างกายที่ยังไม่ฟื้นเต็มที่ แต่ถ้าข้าไม่ทำท่านคงบาดเจ็บมากกว่านี้ เขาตอบเสียงแผ่ว คารุณหยุดมือมองนายเอกนิ่ง ริมฝีปากเขาขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับเปลี่ยนเป็นถอนหายใจแทน เจ้าไม่จำเป็นต้องปกป้องข้าข้ายังไม่อ่อนแอขนาดนั้น แล้วทำไมข้าจะปกป้องท่านไม่ได้ นายเอกถามกลับดวงตาสีอำพันสบตาเขาโดยไม่หลบ คารุณนิ่งงันใจเขาเต้นถี่ขึ้นเล็กน้อย โดยไม่รู้ตัว แววตาของเอฟหนุ่มตรงหน้าช่างอบอุ่นและดื้อรั้นในเวลาเดียวกัน เจ้ามักพูดเหมือนข้าเป็นคนสำคัญ เพราะท่านสำคัญสำหรับข้านายเอกตอบทันทีราวกับไม่ต้องลังเล ความเงียบปกคลุมอยู่พักหนึ่ง คารุณเอื้อมมือไปเกลี่ยผมที่ปรกหน้าของอีกฝ่ายเบา ฮ่าฮ่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าคำพูดนั้นมัน อันตรายแค่ไหนในเวลานี้ ข้าไม่ได้พูดเพราะอยากให้ท่านใจเต้นข้าแค่ไม่อยากให้ท่านหายไป เสียงฝนเริ่มตกนอกหน้าต่างกลิ่นดินชื้นอบอวลรอบห้องเล็ก คารุณลุกขึ้นเดินไปปิดหน้าต่างแล้วกลับมานั่งข้างเตียงเขาถอดเสื้อเกราะออกเผยให้เห็นซิกแพคแน่นเปรีที่มีรอยแผลเป็นเก่าใหม่สลับกันไป นายเอกหันมองแล้วหน้าแดงอย่างควบคุมไม่ได้ ถ้าจะหลบตาก็หลบให้สุด คารุณพูดด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ ข้าไม่ได้หลบ นายเอกเบือนหน้าไปทางอื่นทันทีแต่หูกลับแดงจัด ข้าก็ไม่ได้อวดหรอกนะแค่ร้อน คารุณเอนหลังพิงผนังใกล้นายเอกมากขึ้นจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนเขาจะพูดเสียงเบา หากเจ้ายังอยากอยู่ข้างข้าก็อย่าใช้พลังโดยไม่คิดถึงตัวเองอีก นายเอกนิ่งงันก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า แล้วถ้าข้าขอให้ท่านไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงอีกเช่นกันล่ะ คารุณเลิกคิ้วนิด ฮ่าฮ่า งั้นเราก็ต้องปกป้องกันและกันอย่างเท่าเทียมแล้วล่ะ สายตาสองคู่สบกันโดยไม่ต้องพูดคำใดเพิ่มเติม ระยะห่างไม่มีอีกต่อไปแล้ว จบตอนที่ สิบสาม ตอนที่ สิบสี่ ความลับของสายเลือด เช้าวันต่อมาแสงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างกระท่อมพาดลงบนผ้าห่มที่คลุมร่างของทั้งสองคนไว้บางส่วน นายเอกลืมตาตื่นก่อนเขาขยับตัวเบาๆ พยายามไม่ให้รบกวนคารุณ ที่ยังหลับอยู่ข้างๆ แต่กลับต้องชะงัก เมื่อเห็นแสงบางอย่างสว่างวาบขึ้นจากรอยแผลเล็กๆที่แขนของตัวเอง อีกแล้ว เขากระซิบเบา ฮ่าฮ่า มันเป็นแสงเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นตอนใช้พลัง แต่คราวนี้มันเกิดเองทั้งที่เขาไม่ได้เรียกใช้ ทันใดนั้นเสียงระบบในหัวเขาก็ดังขึ้นชัดเจนเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน พลังสายเลือดเอลแท้ปลดผนึกขั้นแรกเสร็จสิ้น ปลดผนึกเขาขมวดคิ้วหมายความว่ายังมีอีก ใช่พลังของท่านยังอยู่ในสถานะจำกัดปัจจุบันเปิดใช้งานได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ นายเอกเม้มริมฝีปากเขาไม่รู้ว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพลังแบบไหนแต่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แทบควบคุมไม่ได้แล้ว เสียงขยับตัวของคารุนดังขึ้นก่อนเจ้าตัวจะลืมตาและสบตาเขาทันที เจ้าตื่นแต่เช้า ข้าแค่ฝันประหลาดนายเอกตอบเลี่ยงไม่อยากให้อีกฝ่ายกังวล แต่คารุนจ้องเขาเขม็งราวกับจับได้ทันที เจ้ากำลังปิดบังอะไรอยู่ นายเอกเงียบก่อนจะตัดสินใจพูดเสียงเบา ท่านรู้หรือไม่ว่าข้าคือเผ่าเอลแท้ไม่ใช่แค่ลูกผสมอย่างที่เข้าใจกัน คารุนเบิกตานิด ฮ่าฮ่า เอลแท้หมายถึงเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมก่อนที่พลังจะกระจายไปยังเผ่าอื่น นายเอกพยักหน้า และพลังของข้ากำลังปลดผนึกขึ้นเรื่อยๆข้าไม่รู้ว่าตัวเองจะยังควบคุมมันได้อีกนานแค่ไหน คารุนขยับเข้ามานั่งข้างเขาดวงตานิ่งสงบ ข้าจะอยู่กับเจ้าจนกว่าจะรู้คำตอบนั้น แม้ว่าข้าอาจจะกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ข้าอีกต่อไปนายเอกถามเสียงเบา คารุนพยักหน้า เพราะไม่ว่าเจ้าจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ยังเป็นเจ้าที่ข้ารู้จักและอยากปกป้องเสมอ คำพูดนั้นไม่ได้หวานแต่กลับตรงไปตรงมาเกินกว่าที่นายเอกจะต้านไหว หัวใจเขาสั่นคลอนเพราะรู้แล้วว่าต่อให้สายเลือดเขาเป็นอะไรคารุนก็จะไม่หันหลังให้ ก่อนที่ความเงียบจะทำให้บรรยากาศอึดอัดเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นนอกรั้วไม้ แครก คารุนลุกพรวดพร้อมดาบนายเอกเองก็ตื่นตัวทันที และสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าประตูก็คือ ชายหนุ่มเผ่าครึ่งมังกรที่นายเอกจำได้ดีว่าเคยหายสาบสูญไปนานแล้วพี่ชายของเขา จบตอนที่สิบสี่ตอนที่สิบห้าพี่ชายที่หายไป เซนนายเอกอ้าปากค้าง ชายหนุ่มตรงหน้าใบหน้าคมเข้มและดวงตาเฉียบคมที่คล้ายกับเขาราวกับเงาสะท้อนเพียงแค่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นเก่าและพลังอันกดดันที่ทำให้แม้แต่คารุนยังต้องขยับมือลงบนด้ามดาบอย่างระแวดระวัง นานแล้วนัดน้องชาย เสียงแหบต่ำของเซนทำให้นายเอกรู้สึกขนลุกเขาก้าวเข้าไปใกล้หนึ่งก้าวแต่กลับหยุดชะงักเมื่อตัวเองรู้สึกได้ถึงไอสังหารบางเบาจากพี่ชายแท้ ฮ่าฮ่า เจ้าหายไปตั้งแต่วันนั้นวันที่พวกเขากวาดล้างหมู่บ้านเอล เซนหัวเราะเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าข้ารอดเพราะเลือกจะเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เอล หมายความว่า ข้าเข้าร่วมกับศาสนาเทวะแห่งมนุษย์พวกเขาให้ชีวิตใหม่และพลังที่ไม่มีใครกล้าต่อต้าน นายเอกนิ่งงันหัวใจเหมือนถูกบีบแน่น คารุนขยับเข้ามาขวางหน้าเล็กน้อยแล้วเจ้ามาที่นี่เพราะอะไรจะฆ่าเขา ไม่ใช่หรอกเซนหัวเราะเบาๆข้ามาเตือนก่อนที่พวกเขาจะมาเจอตัวเจ้า พวกเขานายเอกทวน เซนก้มหน้าดวงตาแข็งกร้าว ผู้นำศาสนาต้องการสายเลือดเอลแท้ที่ยังเหลืออยู่ เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมเปิดประตูสวรรค์เจ้าคือคนสุดท้าย คารุนสบตานายเอกทันทีเราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่ทันแล้วเซนพูดแทรกพวกเขาตามกลิ่นเลือดของเจ้าได้และข้าคือคนที่ล่อพวกเขาออกมาเพื่อให้พวกเจ้ามีเวลาหนี นายเอกสั่นไปทั้งตัวแล้วเจ้าจะทำยังไง ข้าต้องตายอยู่ตรงนี้เพื่อทำให้มันเชื่อว่าข้าทำภารกิจไม่สำเร็จ เซน เซนจับบ่าของนายเอกแน่นจงมีชีวิตต่อไปในแบบที่เจ้าเลือกไม่ใช่ในแบบที่โลกบังคับให้เป็น น้ำตาของนายเอกไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไปซะก่อนที่พวกมันจะมาถึง คารุนดึงมือเขาก่อนทั้งสองจะวิ่งออกจากกระท่อมไปในความเงียบทิ้งชายผู้ยืนอยู่กลางลมฝนไว้เบื้องหลัง เสียงระเบิดและแสงจากเวทมนต์ลอยมาในอากาศในอีกไม่กี่นาทีต่อมา นายเอกหันไปมองด้านหลังกระท่อมหลังเล็กกลายเป็นเศษซาก พี่ชายของข้าตายเพื่อข้าอีกครั้ง คารุนบีบมือเขาแน่นขึ้นเราจะไม่ปล่อยให้เขาตายเปล่า จบตอนที่สิบห้าตอนที่สิบหกหลบหนีสู่เงา เร็วเข้าคารุนกระชับมือจับนายเอกแน่นพาอีกฝ่ายวิ่งตัดป่าลึกที่เต็มไปด้วยหนามและเถาวัลย์ เสียงคำรามของเวทมนต์จากด้านหลังยังไม่จางหายไฟสีฟ้าที่เกิดจากการระเบิดของพลังศักดิ์สิทธิ์เผาไม่แม้แต่ลำต้นของต้นไม้ใหญ่ที่สุดในเขตนี้ นายเอกหอบหนักหัวใจเต้นรัวมือยังสั่นจากการเสียเซนไปต่อหน้าแต่เขาก็ฝืนวิ่งต่อแม้ลมหายใจจะแทบหลุดออกจากปอดก็ตาม พวกนั้นจะไม่หยุดจนกว่าเราจะตายใช่ไหมเขาถามเสียงสั่น คารุนไม่ตอบดวงตาคมกริบของชายหนุ่มมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังก่อนจะกระซิบ พวกมันไม่ต้องการแค่ฆ่าเจ้าพวกมันต้องการร่างของเจ้าไปใช้เปิดประตูเทพ พี่ข้าต้องตายเพื่อถ่วงเวลาเสียงนายเอกเบาเจือสะอื้นแล้วข้ายังจะหนีอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน คารุนหยุดกระทันหันจับบ่าของเขาแน่นจนกว่าจะมีทางสู้ แล้วมันจะมีจริงหรือนายเอกถามน้ำตาไหลอาบแก้ม คารุนสบตาเขานิ่งๆก่อนจะก้มลงแต่หน้าผากนายเอกเบา ฮ่าฮ่า เจ้าอาจไม่เชื่อในตัวเองแต่ข้าเชื่อ เสียงดังฟูขัดจังหวะคำพูดพวกเขาหันไปพร้อมกัน ลูกศรแสงสีทองพุ่งผ่านหน้าพวกเขาไปเพียงคืบก่อนปักใส่ต้นไม้ด้านหลังและระเบิดเป็นแสงรุนแรง เจอแล้ว เสียงของนักบวชจากศาสนาเทวะแห่งมนุษย์ดังขึ้นพวกเขาสวมเสื้อคลุมขาวบริสุทธิ์ริมฝีปากสวดมนต์อย่างเยือกเย็นขณะพลังแห่งแสงเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ไปคารุนกระชากมือนายเอกอีกครั้งแต่คราวนี้ชายหนุ่มผิวสีทองกลับปล่อยมือ ไม่นายเอกกัดฟันแน่นข้าไม่หนีอีกแล้ว เจ้าจะสู้ ข้าไม่อยากสูญเสียใครเพราะข้าอีก นายเอกยืดตัวขึ้นสูดลมหายใจลึกร่างกายสั่นไหวเล็กน้อยพลังบางอย่างในสายเลือดเอวของเขาเริ่มตื่นขึ้นราวกับเสียงสะท้อนจากอดีต เส้นแสงสีเขียวเข้มไหลจากปลายนิ้วลอยขึ้นเหนือฝ่ามือของเขา พลังแห่งป่าคารุนกระซิบ นายเอกยิ้มจางๆดวงตาสีเขียวสะท้อนแสงไฟจากเวทมนต์ตรงหน้า ถึงเวลาที่ข้าจะเป็นมากกว่าผู้ถูกล่าแล้วล่ะ จบตอนที่สิบหก ตอนที่สิบเจ็ดพลังของเผ่าเอล แสงสีเขียวเข้มเปล่งประกายออกจากฝ่ามือนายเอกราวกับสายหมอกบางเบาที่ล่องลอยท่ามกลางความมืดของป่า นักบวชมนุษย์ทั้งสามหยุดชะงักสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนจากมั่นใจกลายเป็นตกใจทันที ไม่จริงพลังนี้หนึ่งในนั้นอุทาน คารุณยืนนิ่งมองภาพตรงหน้าในหัวเขามีคำถามมากมายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้คือ ปกป้อง เขาก้าวไปยืนข้างนายเอกดาบเล่มยาวในมือเปล่งแสงจางๆข้าจะเป็นดาบของเจ้า นายเอกพยักหน้าสายตาสงบนิ่งราวกับคนละคนกับเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ข้าจะลองใช้พลังของข้าแม้จะยังควบคุมไม่ถนัดเขาวางมือลงกับพื้นดวงตาหลับแน่น ทันใดนั้นพื้นดินรอบๆสั่นสะเทือนรากไม้และเถาวัลย์หนาแน่นโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินพุ่งเข้าหาเหล่านักบวชด้วยความรวดเร็ว เวทควบคุมพฤกษาเขาใช้มันโดยไม่ไร้คาถาเลยหนึ่งในนักบวชตะโกนก่อนจะถูกเถาวัลย์ฟาดล้ม อีกสองคนตั้งเวทป้องกันทันทีแต่รากไม้ยังคงไหลบ่ามาไม่หยุดราวกับมีชีวิต คารุณสบโอกาสพุ่งตัวเข้าใส่ด้วยความเร็วดาบในมือเขาตวัดฟันปะทะกับโล่เวทมนต์เสียงดังสนั่นจนโล่สั่นสะเทือนและร้าว การต่อสู้เกิดขึ้นชั่วพริบตาแต่เต็มไปด้วยความดุดัน นายเอกยังคงควบคุมรากไม้ต่อไปแม้จะหน้าซีดลงจากการใช้พลังเกินขีดจำกัด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเขาพึมพำเมื่อเถาวัลย์พันธนาการนักบวชทั้งสามไว้ได้สำเร็จนายเอกก็ทรุดลงกับพื้นหอบหนักคารุณรีบเข้ามาประคอง เจ้าใช้พลังมากเกินไปเขาว่าน้ำเสียงทั้งดุทั้งห่วง แต่เรารอดแล้วใช่ไหมนายเอกยิ้มจางๆดวงตาเบลอ คารุณสบตาเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเรารอดแล้วเจ้าทำได้ดีมาก เสียงนกร้องในป่าค่อยๆกลับมาอีกครั้งความสงบชั่วคราวเข้าปกคลุมแต่ทั้งคู่รู้ดีนี่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าที่แท้จริง และนายเอกก็เพิ่งค้นพบว่าเลือดเผ่าเอลในกายเขาไม่ได้ไร้ค่าอีกต่อไป จบตอนที่สิบเจ็ดตอนที่สิบแปดความใกล้ชิดในคืนเงียบ เสียงไม้แห้งแตกดังเบาๆขณะที่คารุณก่อไฟกลางป่าใต้เพิงไม้ชั่วคราวที่เขาสร้างขึ้นจากกิ่งไม้และใบไม้หนาทึบแสงไฟสีส้มสะท้อนดวงหน้าคมเข้มของเขาอย่างอบอุ่น นายเอกนั่งพิงต้นไม้ห่มผ้าบางที่คารุณเอามาคลุมให้ตั้งแต่เขาฟื้นเขายังอ่อนแรง จากการใช้พลังเมื่อกลางวันใบหน้าซีดเซียวแต่แววตาไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว รู้ไหมคารุณพูดขึ้นหลังจากเงียบอยู่นานข้าคิดว่าเจ้าจะร้องไห้อีก นายเอกเลิกคิ้วเจ้าอยากให้ข้าร้องหรือไง ไม่หรอกคารุณหัวเราะในลำคอแต่ข้ารู้สึกโล่งใจที่เห็นเจ้าสู้กลับแทนที่จะยอมแพ้ บรรยากาศเงียบอีกครั้งนายเอกมองเปลวไฟมือเขาเผลอกำชายผ้าแน่น ข้ากลัวเขาเอ่ยเบาๆแต่ข้ากลัวยิ่งกว่าถ้าเห็นคนที่อยู่ข้างข้าต้องตายอีก คารุณขยับเข้าใกล้โดยไม่พูดอะไรเขายื่นมือออกไปอย่างระวังแล้ววางมือลงบนมือของนายเอกที่กำแน่นอยู่ เจ้ามีสิทธิ์จะกลัวแต่เจ้าก็มีสิทธิ์จะมีใครสักคนให้พิง นายเอกเงยหน้าขึ้นสบตาเขาดวงตาคู่นั้นร้อนเผาด้วยบางอย่างที่ไม่อาจเอ่ยออกมาเป็นคำพูด เช่นเจ้าเหรอ คารุนพยักหน้าเบาๆดึงมือนายเอกมากุมไว้แน่นกว่าเดิม ใช่ข้าจะเป็นคนคนนั้นให้เจ้า ในแสงไฟสลัวรอยยิ้มของนายเอกเผยออกมาจางๆอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความอบอุ่น ค่ำคืนนี้ไม่มีเสียงฝีเท้าของศัตรูไม่มีเวทมนต์ไม่มีเลือดและการไล่ล่ามีเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นในจังหวะเดียวกันท่ามกลางความเงียบสงบ เสียงลมพัดผ่านปลายใบไม้กล่อมให้ทั้งสองค่อยๆเอนตัวลงพิงกันภายใต้ผืนฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่มีคำว่าโดดเดี่ยวอีกต่อไป จบตอนที่สิบแปด ตอนที่สิบเก้าผู้มาเยือนยามเช้า แสงแดดอ่อนๆยามเช้าเล็ดลอดผ่านยอดไม้ลงมากระทบใบหน้านายเอกลืมตาช้าๆก่อนจะพบว่าตัวเองยังนอนพิงอยู่กับแผงอบอุ่นของใครบางคน คารุน เขาขยับเล็กน้อยแต่อ้อมแขนแข็งแรงที่โอบรอบไหล่เขากลับกระชับแน่นขึ้น ตื่นแล้วเหรอเสียงทุ้มกระซิบเบาๆข้างหู อือนายเอกตอบเบาๆเจ้านอนไปบ้างไหม นอนไม่หลับเท่าไรข้ากลัวเจ้าจะหนีคารุนพูดติดตลกแต่น้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความจริงใจ นายเอกกรอกตาเบาๆก่อนจะลุกขึ้นช้าๆเขายืดแขนยืดขาเล็กน้อยความปวดไม่ยังคงหลงเหลืออยู่จากพลังที่ใช้เกินขีดจำกัดเมื่อวาน แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเสียงฝีเท้าก็แว่วมาจากทิศเหนือพร้อมกับกลิ่นลมแปลกประหลาดที่พัดมากระทบปลายจมูก มีบางอย่างกำลังมานายเอกหันไปสบตาคารุน ทั้งสองรีบเก็บของอย่างเงียบๆแล้วหาที่หลบในพุ่มไม้ข้าง ฮ่าฮ่า ไม่ทันถึงสิบนาทีร่างสูงของชายหนุ่มปริศนาก็ปรากฏขึ้นจากเงาไม้ เขามีหูยาวและเส้นผมสีเงินยาวประบ่าใส่เสื้อคลุมยาวสีเขียวมอสดวงตาสีเขียวอ่อนดุจหยกดูอ่อนโยนแต่ทรงพลัง เขาเป็นเผ่าพันธุ์ป่าเอเรนคารุนพูดเบาๆไม่ใช่ศัตรูแต่ก็ไม่ใช่มิตร เอเรนหยุดเดินแล้วหันมาทางพุ่มไม้ที่พวกเขาซ่อนตัวดวงตาเขาจ้องตรงเข้ามา ข้าไม่ต้องการต่อสู้แต่ออกมาเถอะพวกเจ้าซ่อนตัวไม่เก่งเท่าไรนักเขากล่าวเสียงเรียบ คารุนสบตานายเอกก่อนทั้งคู่จะตัดสินใจเดินออกไปอย่างระวัง เอเรนยิ้มบางๆข้าตามกลิ่นเวทของเจ้ามาเผ่าเอลที่ควบคุมพฤกษาได้โดยไม่ใช้คำร่ายเป็นเรื่องหายากมากในยุคนี้ นายเอกขมวดคิ้วเจ้าต้องการอะไร เอเรนยกมือขึ้นข้าไม่ได้มาเพื่อจับตัวเจ้าข้ามาเพื่อเตือนมีคนกำลังตามล่าเจ้าไม่ใช่แค่นักบวชแต่เป็นองค์กรล่าสายพันธุ์จากเมืองมนุษย์ คารุนดึงดาบออกเล็กน้อยทันทีเจ้ารู้ได้ยังไง เพราะข้าเคยเป็นหนึ่งในพวกนั้นเอเรนกล่าวนิ่งๆแต่ข้าหนีมาก่อนจะกลายเป็นของทดลอง นายเอกนิ่งไปรู้สึกถึงแรงสั่นไหวในหัวใจโลกที่เขาไม่รู้จักกำลังค่อยๆเปิดเผยความโหดร้ายให้เขาเห็นทีละชั้น และศัตรูตัวจริงของเขาอาจไม่ได้อยู่ในป่าแต่อยู่ในเมือง จบตอนที่สิบเก้า